เมื่อเพื่อนชอบการเล่นเคโอของเรามากขนาด
Nowhere to run!
ดือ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 
อ้าวเหี้ย
ดือดือ
เอ้า
ดึงดึง
เอ้าเข้ามาจากไหนวะ
ดึงดึง
น่าจะอ้อมมาจากพี่แหละเพราะพี่มองไม่ครบ
อ้าว
เออ
จบเลย
ดือ
เอาแล้วพี่เดินตามผมมาทำไมเนี่ย
ดือดือ ไอ้ โอ้โห กูไม่รู้จะยิงใครก่อน
ไอ้พี่แจ๊คโอ้โห
Enemy spotted A.
อะไร
ติดปะเนี่ย
Last player standing.
โดนโดน
หยุดเล่นเลยนะแฟดอะไม่ต้องเล่นแล้วเลย
โอ้โหออฟเลยอ่ะอันนี้
โอ้โห
Spike planted.
กูอย่างฮะ
เลิกเล่นเลยนะแฟดอะ ไม่ต้องไปเล่นแล้ว
Cutting the
ไม่ต้องไปเล่นนะแฟดพี่เลิกเล่นเลยนะ KO อะไม่ต้องไปเล่นมันแล้ว ข้างล่างเอิญกระโดดไปเอาแล้ว
Last player standing.
อุ้ยข้างนอกก็มีไอ้เหี้ย
พี่เลิกเล่นเลยนะแฟดอะไม่ต้องกดมาแล้ว KO อะเลิก
<laughs>
Feel the strain. Block it out, Omen.
อ่ะพี่ไม่ซื้อแฟดนะรอบ
ไอเชมเบอร์มันเล่นออฟว่ะ
พี่ให้ตอมสบายใจพี่ไม่ซื้อแฟดแล้วรอบนี้
ซื้อดิพี่ถ้าพี่ยังเล่นอยู่มันก็ยังมีประโยชน์